ภารกิจเราคือจับผี หาผี
ใช่ ผีจับ
อุปกรณ์ไม่สำคัญ ขอให้ผีคุยกับเราแล้วคุยผีได้ <laughs> เฮ้ยรอบนี้ภารกิจ
ภารกิจ
EMF ด้วย
EMF นะครับ ผีจุดเทียน ซึ่งผมก็เอาเทียนมาด้วย แล้วก็เรื่องของ
เย้
Get Below อุ๊ย ง่ายอยู่พี่บอย สติเสีย ทั้งสองคน
เอา EMF ไปก่อน
เรื่อง เพราะตอนนี้ผียังไม่ล่าหรอก เราอย่าไปปากแค่นั้นแหละ อย่าปากกับมันแค่นั้นพอ โอ๊ย
Hello anybody here
เฮ้ย อย่าพึ่ง
เปิดแบบ เอ้ย เปิดกว้างๆเลยไอ้บาร์เนี่ย ห้องใต้ดิน
พี่บอยจะเป็นคนรับหน้าที่ในการคุยกับผีนะครับ
ได้
เป็นบาทหลวงแล้วกัน หัวโล้นๆน่ะ
อู้ห้องนอน ว้าว อยากมีห้องนอนแบบนี้จังเลย กว้างดี
อยู่คนเดียวไปเลย
ไม่
ไม่ แต่แปลกนะ บ้านนี้แปลกมาก เอาห้องนอนไว้แบบฝั่งเนี้ย
เอาไว้ท้ายบ้านนะเนาะ
เออ ผมว่ามันแปลกๆอ่ะ มันแปลกๆอ่ะไม่รู้ ผมหากระดานผีอยู่อ่ะ
อยู่ลงรถเปล่า
จะอยู่ตรงไหนเนาะ
เปิด EMF เลย กระดานผีไม่มีว่ะ เคยเจอผีคานแบบเอาหลังกลับด้านน่ะเหรอ ไม่เคยเจอกับด้านนะเราเจอแต่มันคานปกติแล้ววิ่งมาหาเรา
ปกติ ลำพังคานปกติก็เอาไม่อยู่แล้วนะ
<laughs> ก็หลอนแล้วอ่ะ
อย่าเอากลับหลังมาเลยฮะ ขอร้องแหละ ศึกคนชนผี อันนี้ห้องใต้ดินเหรอ ไปยัง
ยังไม่ได้เข้าไป หมาบ้านพี่เห่าว่ะ
พี่ ฮะ
ตั้งนานไม่เปิดไฟ
เออ กูก็เดินมืดอยู่นั่นน่ะ
อุ้ยเหี้ย
เอาแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้เดินผ่านพี่ เขาเดินผ่านเมื่อกี้เหลือ8องศา นี่
ไหนนี้เหรอ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยได้เสียงปะ
ปิดเหรอ
เสียงแก๊กไม่เสียงแก๊ก ฮัลโหล
อา นั่นไง เปิดน้ำได้ ไง
anybody here Where are you นี่อยู่ตรงนี้ ห้องนี้นี่ปิดประตูเนี่ย How old are you อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้
โอเค ผมจะได้ติ๊กไว้ว่าเขาตอบเรื่อง Spirit Box นะ
How old are you Is anyone here Where are you Here ตามันบอกว่าอยู่ตรงนี้
โอเคครับ โอเค โอเค พี่อย่าลืมภารกิจเรา อย่าลืมภารกิจ ไม่
เฮ้ยเฮ้ยพี่ขอตั้งกล้อง
ปิดประตูใส่ว่ะ
เดี๋ยวเปิดไฟหน่อยดิ พี่ขอตั้งกล้องนี้ก่อน
พี่บอยอย่าลืมภารกิจครับเขาจะให้เขาเป่าเทียนพี่บอย
ได้เราต้องเอาเทียนไว้ตรงนี้ พี่ขอตั้งกล้องนี้
ไปในห้องเลยอะโอเค
พี่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในห้องหรอวะพี่อยู่เนี้ยแหละพี่ว่าเขาอยู่นี้
อยู่ผมไปเอาเทียนก่อนนะครับผมอย่างน้อยก็รู้แล้วตรงนั้นเดี๋ยวผมจะเอาของไปเก็บ เอากล้องเอาเทียน พี่บอยสัญญาณขึ้นนะพี่
พี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้ว
โอเคครับ
เราต้องเอาอะไรไปอีกนะเอาสมุดไปไหมพี่อยากได้สมุดไปวะอยากรู้ว่าเขาเขียนอะไร
บอยหยิบไฟแช็กไปด้วยครับ
ไฟแช็กพี่ตันละ
เหรอ
พี่ตันละ เดี๋ยวพี่ทิ้งสมุดเอา
โอเค ไป stick ผมจะเอาไม้กางเขนไว้ป้องกันตัวเองพี่เวลาเขา spawn มาเราจะ save ตัวเองได้หนีออกมาได้ทัน เดี๋ยวจะเหลืออย่างเดียวก็คือให้พี่บอยคุยกับเขาตอนว่าเขายังอยู่ที่นี่อยู่หรือเปล่าครับ เฮ้ย
เฮ้ย ห้องไหนวะ
ข้างหูผมเลยห้องนี้แหละครับ โอเคครับผมจะคุยกับเขาที่นี่นะพี่บอยจุดเทียนครับ
เอา กดไหนกด F
อา โอเค
ทิ้งไฟแช็กนะทิ้งแม่งเลย
พี่ต้องบอกว่า you blow the candle ครับ
You blow the candle
หรือเราต้องปล่อยเขาพี่ปล่อยเขาให้อยู่คนเดียว
ปล่อยตั้งกล้องไว้ปล่อยแล้วตั้งกล้องไว้
ผมว่าเขาต้องใช่ๆ โอเคผมปล่อยนะเลย
เขาชื่ออะไรยังไม่ได้ดูชื่อเลยดิ แต่ตอบสนองไวมากเลยนะ
เออ อืมๆ แกรกกรึกกลักตรงนั้นตรงนี้ที
ลงทึกระดับ5ไปเลยไหม
เปิดไว้เลยเปิดไว้เลยอ้าวแล้ว
เขาเป็นประเภทไหน Spirit Box เหรอ
ไม่เขา Spirit Box พี่ใส่ Spirit Box ก่อนแล้วก็เบาะแสที่2เดี๋ยวผมดูเรื่อง Fingerprint พี่ เนี่ยเดี๋ยวต่อไปพี่วางไฟแช็กทิ้งไว้เลยแล้วเอาสมุดไปเดี๋ยวเราไป test กันว่าเขาจะเป็น Ghost Writing หรือเปล่าเรื่องของสมุดผีบอกอะไรอย่างเงี้ย
เออป่ะ
เนาะเออเดี๋ยวนี้ค่อยไปพี่เดี๋ยวรอภารกิจแรกให้จบก่อนเป็นอย่างๆไป save ตัวเองก่อน
ได้
เดี๋ยวผมจะไปคุยกับเขาหน้าบ้านนะพี่เพราะว่าผมว่าเขาน่าจะเอ้ยพี่ต้องไปคุยว่ะ ต้องให้เขาเป่าเทียนให้ได้อะ
จะดูไปก่อนดูไปก่อนเฮ้ยดับเป่าแล้วเป่าแล้วหายแล้วแล้ว
เอาแล้วโอเค
เอาวะ เจอผีแล้ววะ
เอาเว้ยอันนี้ของจริงของจริง
สัญญาณขึ้นเหรอเขาชื่ออะไรนะ
เขาชื่อว่าซูซานแจ็คสันครับ
ซูซาน
ซูซานแจ็คสันแล้วก็ภารกิจอีกอันหนึ่งคือเรื่องของ EMF นะพี่เรื่องของไฟสัญญาณ EMF พี่หยิบ EMF ไปหรือยังครับ
ยังพี่เอาแต่สมุดมา
โอเคโอเคผมจะหยิบ EMF ไปนะ ซูซานแจ็คสัน
เฮ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย ปิดไฟมันปิดไฟ
ทำไม ถอยมาถอยมาถอยมาเขาร้องเขาร้อง
Who is this? What do you want?
เออ
What do you want?
เขาแห่ใส่เหรอ
เออปิดไฟแล้วก็แห่ใส่เลย
แค่คนคนเดียวโอเคโอเค
เฮ้ย What do you want?
เขาทำอะไรสักอย่าง
ได้มาต้องการตาย
ต้องการตายพี่เราตายพี่ไม่ใช่มันเราอะตาย
เออ อยู่หน้าห้องเว้ยตาต้องมาพี่
พี่ผมมีไม้กางเขนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาถอยมาก่อนถอยมาก่อน
พี่จะวางสมุด เออโยน โยน
พี่เขาเขียนแล้วปะ
ได้พี่จะวาง
ยัง ตรงนี้แหละตรงนี้ถอยมาตรงนั้นเลยตรงนั้นน่ะเออ
เฮ้ย
จัดไปจัดไป
Where are you? Away.
Away away away
Are you friendly?
10
ไม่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 มันไม่เป็น friendly กับเราไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ออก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 
มันบอกว่าอะไร บอกว่าอะไรมันบอกว่าอะไร
มันบอกคิวคิว คิว พี่ถามว่ามันสนิทกับเราไหมมันบอกไม่ไม่มันจะฆ่าเราออกมาเอามา เอามาก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บสมุด
พี่เขาพูดว่า away แปลว่าไม่อยู่อ่ะ
ไม่รู้ว่า
เขาบอกว่า are you there เขาบอก away ก็คือไม่ได้อยู่อ่ะกวนตีนไหมอ่ะ
เออแล้วพอถามว่าเป็นมิตรไหมมันบอกคิว
มันต้องการอะไรมันต้องการฆ่าเหรอ
คือแม่งไม่เป็นมิตรกับเรานะไอตัวเนี้ย
ทำไมตอบว่า away วะในเมื่อมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
มันหลอกเรานะเว้ย
ทำไมตอบว่า away วะไม่
เพราะเราถามสองรอบมันก็ตอบว่าอาวีใช่ป่ะล่ะ รอบแรกก็ตอบว่าอาวีรอบสองตอบอา วี
Are you here พี่ถามว่า Are you here ใช่ไหม
พี่ถามว่า are you friendly พี่ถามมันเป็นมิตรไหม มันบอกคิว
มันก็ไม่เอาอ่ะมันก็ดูท่าจะไม่เล่นด้วยอ่ะ
แล้วทำไมตอนพี่ มัน
เฮ้ยพี่ล้ม
ฮะ
เทียนล้ม
นี่ไงสัญญาณขึ้นนะเนี่ย
เนี่ยเห็นเทียนล้มไหม
มันขี้เล่นมากเลยนะเว้ย พอเปิดไฟปุ๊บมันปิดไฟแล้วก็แห่ใส่อย่างเงี้ย
เทียนล้ม
มันขี้เล่นมันขี้เล่น Where are you now? เฮ้ย
เออ
โอ้โหไอ้ที่มันขี้เล่นบอกแล้วมันขี้เล่น
เหี้ยแม่งดุสัตว์เดี๋ยวคืออุณหภูมิต่ำมากเลยพี่ผมว่าเราต้องลงไป test ข้างล่างว่า อุณหภูมิลงต่ำกว่าไหมผมจะได้เรื่องของ freezing temper เราลืมเอาหนังสือลืมเอาไอ้นี่มาโอ้โฮ5องศาว่ะ
พี่ต้องไปอ่านหนังสือ
เราลืมเอาเรื่องของ UV flashlight มา อ่ะถามเลยครับ
เดี๋ยวดูหนังสือมันไม่เขียนในหนังสือนะเนี่ยแล้วพี่ทิ้งไปข้างล่างดิมันจะเขียนบอกว่า ทิ้งไปหน้าห้องเนี่ย
โยนเข้าไปเออโยนเข้าไป
Where are you now?
Where are you now? จุดเทียนใหม่ปะ Anybody here? ไม่อยู่ไม่อยู่
พี่ข่าวร้ายข่าวร้าย
ว่าอยู่ห้องเหรอ
ไม่อยู่ตรงนี้อุณหภูมิต่ำมาก
อยู่ไหม
เฮ้ยอุณหภูมิสูงอะ
ถ้าสูงไม่อยู่
อุณหภูมิสูงไม่อยู่ไปแล้วออกไปแล้ว
ถ้าสูงไม่อยู่ อยู่ข้างบนแน่เลยไอ้เหี้ยแม่งดักเราอะเอาไม้เข็นไม้เข็น พี่ว่าแม่งดักเราแน่เลย เฮ้ยเชี่ยไม่แม่งกวนตีนอีกแล้ว
เฮ้ย
อยู่ในห้องนี้แหละพี่ต้องอยู่แม่ง เดี๋ยวพี่ถามมัน เดี๋ยวเปิดไฟนี่ก่อน
กูวางไว้ตรงบันไดแม่งเลยไอ้เหี้ย
Where are you? Where are you?
กูเปิดสู้อะไอ้สัตว์มึงปิดกูเปิดอะ
Where are you now? What do you want? Can you talk?
พี่ข้างบนเขาอยู่ข้างบนน่ะ
แล้วมันต้องการจะฆ่าเราทำไมวะ มึงเป็นตัวอันตรายมากเลยวะ
ฆ่า ฆ่าคนอื่นหรือเปล่า
ไม่ มันขี้ friendly อ่ะ มันหมายถึงว่ามันอันตรายกับเราเว้ย มันไม่ได้ เอ้ย พิบนะ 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 ตรงนู้นพิบนะ ห้องนู้นพิบ ห้องนี้พิบ
อุณหภูมิปกติเฉยเลยว่ะ อะไรวะเข้ามาอุณหภูมิ เหมือนเขาไม่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแบบ away แบบไปทั่วอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เหมือนห้องนี้ก็กระพริบเนี่ย
ไม่ว่ะพี่อุ๊ย
โอ๊ย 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 อยู่ ระดับ4
ไม่เข้ามานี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 ่
ดับไฟ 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 เดิน
มาแล้วเข้ามาแล้ว
ลงมาแล้วพี่กลัวไม่จะเข้ามาป่ะเชี่ย มากันเขตเราอะ
อยู่หน้าห้องโยนทิ้งไว้ให้มันเดินมาไม่ได้ เขานึกไปไปพี่ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก
ถามมันก่อนไหม
ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก ไปเถอะ เหลือภารกิจเดียวคือสติหลุดพี่
วางไว้นะ แต่บ้านหลังนี้เรามันไม่มีที่แอบเลยเว้ยแอบก็คือตรงห้องนอนเลยนะ
ใช่
พอไหมพอไหม
พอเนาะพอ save ไหม
เออ
save เออ save save
save ทำไมเขาจังเลยอะไร ตั้งแต่คุยมาไอผีจะตอบสนองดีมากเลยนะ
โอเค
เสร็จสองภารกิจก็โอเคละ
อ้าวเทียนดับ
เทียนดับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่เทียนล้ม
ไม่ล้มไม่ล้มแต่เทียนดับ
ไม่ล้มเหรอ เอาดับ ไม้เขียนเราเอามาแล้วใช่ไหมเก็บมาแล้วเราจะ
หนังสือ ไม้กางเขนไม่เลยพี่อยู่นี่อุ๊ยเฮ้ยของยันของขึ้น
save save ไปเอ้ยมันจะขึ้นอีกเหรอ ดูดิดูดิ
เอาเรื่องเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
ในนี้มีบอกมันเนี่ยว่าผีตัวนี้มันขี้เล่นเนี่ย
ดีว่ะ ไม่ๆๆมันว่าเราเหลืออย่างเดียวคือเรื่องของAverage อะเรื่องของ Average ของเราต้องต่ำกว่า 25% น่ะไปเลยไหมไปเนาะพอ
ไปไปพอละพอละ save save
ถอนเลยถอนเลยถอนเลย
<laughs> กลัวเหรอ แต่แบบคำถามที่เคยถามอะไม่เคยถามที่ไหนมาก่อนแล้วถามไอ้ตัวนี้เป็นตัวแรกอะ
โอ้โฮ
Are you friendly แล้วแม่งขึ้นว่า Q